แทนอาจจะมีคนจำได้
ถือไปเลยใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลย
นึกว่าไปใส่ที่วัด
คนนี้ได้ไหมนั่น
โอ้ยไม่มีคนปะแป้งให้ฮาร์ดว่ะ
นี่เข้ามาเข้าแล้ว
เดี๋ยว
คนรัก
หลังป่าเราก็ถอดก่อนแล้วค่อยไปใส่ของบ้านใหม่
แล้วก็ถอดไปก่อนได้ใช่ไหม
อ๋อ
ยกมาโอ้ยก็สวนที่หายเลย
เนี่ยออกตาเฮ้ยออกนี่ได้
ออกไหนตรงนี้เหรอ
ออกไปเนี่ย
เฮ้ยรถไปไม่ได้รถไปไม่ได้
ยกได้
เหี้ยไม่ใช่สะพานพลิกลงไปนะ
ได้
สะพานพลิกโค้ง
เหี้ยปั้นตัวจริงออก
4-5หน่อยนะ เดี๋ยวต้องสะพานคือเล่นหมาย
บอกมาลำบากไอ้เหี้ยทุเรศ
ไปทางนู้นไม่ไป
มันเดินทุเรศเองดู
โอ้โหกลัวกันนักหนาวะ
น่าน
เก่งด้วยเก่งด้วยเก่งด้วย
ตะกี้เห็นไหมขัดคนเดียวเลย
มา
ไม่ไหวเฮ้ยไอ้คนข้างหลังด้วย
ไม่ต้องออกไปเลยเข้ากลับไปต้ม
มาเถอะ
อีกกั้นใจดิป้อม ป้อมจะปล่อยมือนะ
เดี๋ยวโยนไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย ลงไปเลย
ยกดิยกยก ขวาแล้วให้ไกลไม่ให้ป้อมไม่ไหว ไปได้แม่
เฮ้ยช่วยสิไปห้องฟังเป็นเรื่องเดือดพักเลยเนี่ย
เอามาเดียว
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรวันอังคารแล้วไป
ต่อข้าวสาร
<laughs>
แล้วกติกาครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะแจกภาพครับท่านเลย แล้วก็ขอแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเดี๋ยวเรารอขบวน อีกสองขบวนนะครับอีกสองขบวนสงกรานต์บ้านสาขานะครับแต่ก็ถือว่า เป็นประเพณีของเราชาวไทยนะครับที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่บรรพชนนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราก็ยังคงอนุรักษ์กันไว้ นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มขบวนนะครับรออีกสองไทยต่อจากนั้นก็ตามไปด้วยจากศูนย์เด็กเล็กนะครับศูนย์เด็กเล็ก นะครับแล้วก็ตามด้วยหมู่หนึ่งนะครับ หมู่หนึ่งอาจจะมาหลายจุดนะครับแต่ก็ขอให้ท่านเข้าในตำแหน่งหนึ่งเลย แล้วก็ตามไปด้วยหมู่ที่สอง หมู่ที่สามจนถึงหมู่ที่แปดเลยนะครับเราจะเรียงลำดับกันเข้าไป ครับเราจะเริ่มขบวนนะครับแปรวงครับแปรวงขอเชิญแปรวงนำหน้าเลยครับแปรวงครับ แปรวงนะครับขอเชิญเลยนะครับนำขบวน แปรวงนำขบวนนะครับและเป็นพระนะครับหลวงพ่อโตวัดสาขาของเรานะครับโดยชมรม ข้าวก้นบาทนะครับเราจะนำไปนะครับ เชิญแปรวงเลยนะครับแปรวง และตามด้วย องค์หลวงพ่อโตวัดสาขาพระบรมฉายาลักษณ์ธงชาติไทย นะครับแล้วก็ศูนย์เด็กเล็กนะครับศูนย์เด็กเล็กต่อด้วยหมู่หนึ่งเลยนะครับหมู่หนึ่งครับ หมู่หนึ่งก่อนนะครับหมู่ของท่านผู้ใหญ่ณรงค์ฤทธิ์จางอุไรนะครับหมู่ที่หนึ่ง ครับหมู่ที่หนึ่งนะครับ และตามด้วยหมู่ที่สองหมู่ของท่านผู้ใหญ่สมพลบุญแช่ม นะครับหมู่ที่สองนะครับ หมู่ที่สามหมู่ของท่านกำนันสุรชัยคุ้มครองไทยนะครับ หมู่ที่สี่หมู่ของท่านผู้ใหญ่วิรุธเฉยฉ่ำนะครับ หมู่ที่ห้าหมู่ท่านใหญ่ชัยวัฒน์อ่วมสะอาด หมู่ที่6นะครับผู้ใหญ่สุนีคงวารี หมู่ที่7ท่านผู้ใหญ่สุนัยส่วงทหารและหมู่ที่8ท่านผู้ใหญ่วันชัยสมบูรณ์บำเพ็ญนะครับผู้ใหญ่แป้ง ครับหมู่ที่1นะครับขอเชิญเลยนะครับหมู่ที่1ขบวนไม่มีนะครับหมู่ที่2หมู่ที่2มาไหมครับ หมู่ที่3เชิญเลยครับหมู่ที่3หมู่ที่3นำเลยหมู่ของท่านกำนันสุรชัยคุ้มประภัยชุดสีเหลืองนะครับหมวกก็เหลืองเสื้อก็เหลืองนะครับ ครับแตรวงครับแตรวงขอเชิญนะครับนำหน้าขบวนสักนิดหนึ่งนะครับ แตรวงด้านหน้าเลยนะครับแตรวง นะครับแล้วก็หมู่ที่3นะครับชุดสีเหลืองนะครับหมวกก็เหลืองเสื้อก็เหลือง หมู่สุดท้ายใช่ไหมครับ ครับหมู่2เข้าเลยนะครับหมู่2ก่อนหมู่3นะครับ และตามสุดท้ายเลยนะครับลูกพี่สุพจน์จัดให้นะครับรวมมิตรสามัคคี นะครับผู้ใหญ่สุนัยสุนีที่4เนี่ยนะครับเนี่ยหมู่ที่4นะครับ มามีโตงลางกะลาแล้วเนี่ย นะครับหมู่ที่4นะครับ สีสันนั้นแตกต่างกันทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ครบแล้วนะครับแต่ทุกขบวน ตั้งแต่ หมู่ที่1จนถึงหมู่ที่8นะครับเราจะแห่ นะครับรอบตลาดเลยนะครับรอบตลาดบ้านสาขาของเรา ครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราชาวบ้านสาขานะครับให้คงอยู่เอาไว้ ครับเชิญนะครับทุกท่านทุกหมู่ท่านใดที่ไม่ได้สังเกตครับ บ้านสาขาของเราในปีนี้นะครับ
มีเราแจกอ่ะมีเราอ่ะ
ทุกขบวนก็ ลักษณะนี้ขบวนแห่เริ่มแล้วนะครับเริ่มไปเรื่อยๆทยอยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันนะครับเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับบ่าย 2 โมงตรง
<laughs>